สวัสดีครับ Back to Basic Homemade นะครับ ครับผมก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับคลิปของเรานะครับ วันนี้นะครับจะพามาชมแหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยแหละครับ ตรงนี้นะครับก็คืออยู่ใกล้ๆบ้านผมนี่เองนะครับ ผมจะวิ่งไปออกกำลังกายที่นั่นอยู่ทุกเย็นนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นสี่แยกดอนแก้วนะครับ ตรงนี้ก็คือทางที่จะไปอำเภอแม่ริมนะครับ แล้วเราก็จะตรงไปนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนคงผ่านมาหรือว่าเคยมาแล้วนะครับ ตรงนี้ ตัวนี้เพราะว่าผมมาจากทางแม่ริมใช่ไหมฮะผมเนี่ยมันก็จะมองเห็นด้านข้าง ซึ่งด้านข้างเนี่ยก็จะเลี้ยงลาเลี้ยงม้าอะไรของเจ้าหน้าที่ทหารเขานะครับ เห็นบรรยากาศไหมครับ ตอนเย็นบรรยากาศดีนะครับ ครับผม แล้วข้ามสะพานไปนะครับ ก็จะเป็นลู่วิ่งนะครับ ซึ่งลู่วิ่งตรงนี้นะครับ สามารถวิ่งไปทางสนามสมโภช700 ปีได้นะครับ รู้สึกว่าจะไปสิ้นสุดอยู่แถวศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับลู่วิ่งตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็คือเป็นเขาจะเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นลานเนินนุ่มนะฮะ ซึ่งเป็นสถานที่ของทหารเขานะครับ ทหารให้เอกชนเข้ามาทำธุรกิจนะครับ แล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวมานะฮะ แล้วเขาก็จะมีบึงน้ำมีทุ่งหญ้าอะไรอย่างเงี้ยครับ เขาเทือกเขาที่เห็นนะครับ ก็คือเป็นเทือกเขาดอยสุเทพนะครับ ครับ ตอนเย็นมาก็คือจะมีคนมาวิ่งนะฮะ หรือว่าบางคนเขาก็แบบจะมานั่งพักผ่อนกันนะฮะ พาลูกพาหลานนะครับ มาเล่นว่าวอะไรแถวนี้นะครับ เห็นไหมครับ เขียวชอุ่มเลยนะฮะ บรรยากาศดีนะครับ พอมาวิ่งแล้วก็สูดอากาศเข้าไปลึกๆนะครับ แถวนี้นะครับ เดินไปในทุ่งหญ้านะครับ อากาศดีมากเลย เย็นดีนะครับ มีลมโชยอ่อนๆ วันนี้คนจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเป็น วันเสาร์วันอาทิตย์ ตอนเย็นนะฮะ วันศุกร์อะไรอย่างเงี้ยครับ คนจะเยอะครับ ที่เห็นเป็นหลังคาด้านขวามือนะครับ ตรงรถสีขาวก็คือจะเป็น โรงเลี้ยงแพะครับ เอ้ย เลี้ยงแกะครับ เหมาะสำหรับการวิ่งหรือว่าการเดินออกกำลังกายนะครับ บางคนเขาวิ่งมาจากทาง 700 ปีนะครับ เขาก็จะมาผ่านตรงนี้ก็จะเป็น จุดแวะพักเหนื่อยนะครับ แล้วก็วิ่งกลับไปที่สนาม 700 ปีเหมือนเดิม นี่คือจะเป็นทางเข้า ทางเดิมนะครับ ซึ่งเขาจะปิดไว้เพราะว่าเหมือนเขาจะแบบ ให้หญ้ามันเกิดนะครับ ทางเข้าตรงนี้เขาก็จะเปิดให้เข้าอีกที่หนึ่ง ซึ่งเป็นทางคอนกรีตนะครับ อยู่ตรง ข้างริมสระน้ำเมื่อกี้นะฮะ ตอนนี้ผมก็เข้ามาข้างในแล้วนะครับ หญ้าโดนฝนนะครับ แบบเขียวชอุ่มขึ้นทันทีเลยนะครับ หน้าฝนเนี่ย สถานที่ตรงนี้นะครับ ถ้าใครมาจากทางในเมืองนะครับ ก็ มาตามเส้นคันคลองไปเรื่อยๆครับ มาตามเส้นคันคลองไปเรื่อยๆฮะ มันก็จะอยู่ทาง ถ้าจะเลี้ยวเข้ามาก็คือมันจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปทางห้วยตึงเท่านะครับ แต่ไม่ต้องตรงไปห้วยตึงเท่านะครับ เลี้ยวเข้ามาห้วยตึงเท่าสัก 5 เมตรก็เลี้ยวขวาไปตามคันคลองครับ มันก็จะเข้าไปมาถึงตรงนี้นะฮะ หรือว่าจะ search ใน Google นะครับคำว่า ลานเนินนุ่มนะฮะ มันก็จะนำมาที่นี่นะครับ คนต่างจังหวัดหรือว่านักท่องเที่ยวนะครับ เขาชอบ มาเที่ยวที่นี่กัน แต่ก่อนนะครับ ช่วงที่คึกคักนะครับ ตรงนี้เขาจะมีปล่อยบอลลูนนะครับ มี ปล่อยบอลลูน มีให้นักท่องเที่ยวขึ้นบอลลูน แล้วก็แต่ไม่ปล่อยขึ้นสูงนะครับ ก็คือจะมีแบบ ให้นักท่องเที่ยวขึ้นนะครับ แต่ก่อนคึกคักนะครับรถจอดเต็มเลยนะครับตรงลานตรงนี้ช่วงก่อนที่ไม่มีโควิดนะครับ ตรงที่เห็นเป็นรั้วขาวๆอ่ะก็คือเป็น สนามม้านะครับ เป็นสนามฝึกขี่ม้าครับผมก็คือจะมีเจ้าหน้าที่ของพี่ทหารนะครับคอยดูแลแล้วก็ คอยให้บริการนักท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็คือจะเป็นพวกคาเฟ่นะฮะแล้วก็ร้านอาหาร ซึ่งอยู่ในนี้นะครับ ตอนเย็นก็จะแบบมีคนมานั่ง ทานอาหารกันที่นี่นะครับ มีหมดนะฮะรู้สึกว่า ปืนบีบีกันก็มีนะครับแล้วก็รถ ATV นะฮะอยู่ตรงข้างๆกัน ใครที่มาจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็มาเที่ยวที่นี่ได้นะครับบรรยากาศดีนะครับ คือไม่ได้อยู่แบบห่างจากตัวเมืองออกไปแบบน่าเกลียดอะไรอย่างเงี้ยครับคือ นี่คืออยู่แทบจะติดตัวเมืองเลยอะครับ ตรงด้านขวามือนะครับที่รถสีขาวจอดนะครับก็คือเป็นพวกสนามยิงปืนบีบีกันตอนนี้ไม่รู้ว่าเขายังให้บริการอยู่หรือเปล่านะครับ ครับผม ก็คลิปนี้นะครับก็คือมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะครับที่ตรงนี้ให้กับทุกคนได้รู้นะครับ เดี๋ยวผมขอตัววิ่งกลับก่อนนะครับเพราะว่าฝนเริ่มตั้งเค้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวรอดูกันนะฮะว่าคลิปหน้าเราจะมีอะไรมาให้ชมกันอีกนะครับ สุดท้ายนี้นะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ